สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ นิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามนิเคอินะครับวันที่สามสิบเดือนห้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับประมาณนี้ก็ถือว่าแนวทาง ก็เดินอยู่เนาะนะครับสำหรับแนวทางวิ่งรูดนะครับ นิเคอิเช้า นะครับ ผลออก เก้าศูนย์สี่แปดสี่นะครับ เก้าศูนย์สี่ แปดสี่ ครับก็ถือว่าเข้าแปดวิ่งรูด ส่วนตัวที่ผมจับ เจาะไม่เข้าเนาะมันมาเข้าสามตัว อยู่ตัวนี้นะครับชุดนี้ ครับส่วนในชุดวินไม่เข้านะครับชุดวิน มันแยกกันมาแปดกับศูนย์ ก็ถือว่าแนวทางเขาวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับแต่ว่าใครเอาสามตัวไปตัดเล่นก็มีโอกาส ลุ้นเหมือนกันนะครับ ครับต่อที่ นิเคอิบ่าย vip นะครับ บ่าย vip ผลออก สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้า แปดเก้า จะได้สามตัวเหมือนกันตัวนี้ก็ ผิดผิดตัวเดียวนะครับผิดเลขเจ็ด มาเลข เลขสี่สี่อยู่หลักร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับสี่กับห้ามาด้วยกันนะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดก็ เข้าที่เลขเก้านะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้น ตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับเลขเจ็ด แต่ว่าตัวเจาะไม่มีเนาะนะครับตัวเจาะมีก็ เข้าเก้าห้ากับเก้าแปด ซึ่งในชุดวินผมไม่มีเลขห้าเลขแปดนะครับ ห้ามาอยู่ข้างล่างเนี่ยห้าเก้า ชุดนี้จะตัดเลนก็เข้า ต่อไปน่าจะเปลี่ยนใหม่เนาะสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> เปลี่ยนเอาสามตัวไปเล่นเลยนะครับ สามตัวไปวินเลย ถ้าเล่นจริงก็สี่ห้าแปดหนึ่ง ชุดวินได้แค่สี่ตัว ส่วนนี้ก็ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดห้าเก้าตัวนี้ได้ชุดห้าตัว จุดนี้ได้ห้าตัวเห็นไหมมันก็เข้าเข้าสามตัวด้วยตัวนี้ แล้วก็ก็หลากหลายแนวทางนะครับที่ จะนำไปใช้นะครับก็ลองเทคนิคนี้ดูดูก็ได้เนาะเผื่อท่านได้นะครับเอาสามตัวไปตัดเล่นเอ้ยสามตัวไปตัดเล่นนะครับ เนี่ยเอามารวมกันเลขรวมกันทั้งหมดตัวไหนซ้ำกันตัดออกให้เหลืออยู่แค่อย่างละตัว นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันนี้ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดอย่างเดียวนะครับ สำหรับแนวทาง เรามาดูวันที่สามสิบนะครับ ครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะข้างต้นนะครับ ต้นคลิปนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ไม่มีใครทราบว่าผลมันจะออกอะไร ครับเอามาดูนิเคอิเช้า นิเคอิเช้า vip นะครับวันนี้ก็ มาลุ้นกันนะครับ วันนี้ชุดบินผมให้ที่ เก้าศูนย์แปด เจ็ดหก ส่วนเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ เก้ากับศูนย์ กลับไปที่เก้ากับศูนย์ ครับตัวที่ผมจับวันนี้ผมเน้นในที่เลขเก้านะครับ ใครชอบเลขศูนย์จับที่เลขศูนย์นะครับจับที่เลขเก้าก็จะเป็น เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก สามตัวผมให้ที่ สี่ เก้า สี่เก้าแปด ห้าเก้าแปด นะครับเล่นเก้าก็ระวังเลขหกด้วยนะครับ ติ๊กไว้ให้เลยเนาะระวังเลขหก เลขหกในชุดบินมีอยู่แล้วนะครับ จุดที่น่าลุ้นที่สุด ผมให้ชุดนี้นะครับ ห้าเก้าแปด หรือท่านจะจับในวินก็ได้หกเก้าแปด สี่เก้าแปด นะครับ กลับไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย vip วันนี้ชุดวินผมให้ที่ เจ็ดหนึ่ง หก แปดเก้า ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ เจ็ดกับหนึ่ง กับผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับกับที่หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ส่วนสามตัว สามตัวผมจับให้ที่ สามหนึ่งหก แล้วก็สี่ หนึ่งหก นะครับก็ระวังเลขเก้าหนึ่งเก้าด้วยเนาะนะครับ ตัวที่ผมเน้นได้ก็คือหนึ่งหก หนึ่งหกตัวที่ลุ้นที่สุดก็สามหนึ่งหก สี่หนึ่งหก จุดนี้นะครับ ครับก็เลขเด่นมาด้วยกันเห็นไหมครับหนึ่งกับเก้าก็ระวังหนึ่งหกนะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สามสิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ